พันสามเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตกันแบบทุกวันนี้เรายังไม่ได้มี จอโทรศัพท์ที่แบบทัชเราไม่ได้มี iPhone Android กันอยากถามน้องๆอ่ะว่าพอเข้าไปอยู่ในหนังแล้วอ่ะมันเป็นการย้อนกลับไปในช่วงเวลาตอนที่แบบพวกพี่ๆผ่านมาที่มันยังไม่มีอะไรเรารู้สึกว่าอึดอัดไหมถ้าให้เราแบบโตมาตอนนั้นอ่ะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คลาสสิกดีนะแบบจะไปหาเพื่อนเงี้ยโอ้โหต้องโทรศัพท์ไปหยอดเหรียญบ้างหรือแบบว่าต้องยืมโทรศัพท์เพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้แชทกันขนาดนั้น เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มที่เราเลย
ได้ครับก็
มีอะไรในในหนังที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบเออช่วงนั้นมันก็ดูแบบ มีอะไรน่าสนใจหรือว่า
เนี่ยผมผมคิดว่าถ้าให้เกิดยุคนั้นนะครับผมอยากเลือกเกิดยุคนั้นนะครับเพราะว่าเราจะมีเพื่อนแบบแก๊งหัวหมาเนี่ยครับมีพี่แบบพี่นัทพี่นิชาครับแบบ เหมือนทุกอย่างในยุคนั้นเหมือน ทำให้ทุกคนดูสนิทกันมากขึ้นครับดูเป็นเพื่อนกันจริงๆครับเพราะยุคสมัยเนี้ยครับบางทีคนก็เล่นโทรศัพท์อยู่กับตัวเองแต่สมัยก่อนนี่คือเหมือนโทรศัพท์มันก็ยังไม่มีใช่ปะครับแล้วเหมือน เนี่ยเราต้องมีเพื่อนนะครับแบบมีเพื่อนแบบแก๊งหัวหมามีเพื่อนที่ไปด้วยกันได้ทุกที่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราต้องใช้ชีวิตแบบมีขับมอเตอร์ไซค์อยากถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะ คนอาจจะไม่คิดอยากจะไปขับตั้งแต่อายุเด็กๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับได้กลิ่นอายขลุงด้วยครับ
อืม อ่าคืออยู่ต่างจังหวัดอะต้องมีรถเครื่องต้องมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอะมันต้องออกไปแบบขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์กันนะแต่คือปัจจุบันนี้มันก็เราก็อยู่กับจอมากขึ้นใช่ไหมโอเคอ่ะเราว่าไงบ้าง
ครับก็อ่า เสริมต่อจากโยชินะครับ
กัน
ก็คือแบบช่วงยุคสมัยก่อนอะไรอย่างนี้
ครับ
เวลาเราจะคุยกันหรือว่าเล่นกัน ส่วนใหญ่ก็ ต้องไปหากันอะไรอย่างนี้ เพราะว่ายุคนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์ที่จะนัดกันได้ แล้วมันผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ว่าเราไปหากันมันได้เจอหน้ากันได้เล่นอะไรด้วยกันหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบมิตรภาพความเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้มีมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ก็ก็รู้สึกชอบครับ
ชอบเนอะ ยังชอบกันอยู่ยังชอบดีดีครับโอเคอ่ะต่อมาตายครับตายเป็นไงบ้างฮะ
ก็ ผมรู้สึกว่า มีความสุขนะครับที่ได้กลับไปในยุคที่ยังไม่เคยมีอ่ะยังยังไม่เคยอยู่อ่ะเอาง่ายๆเลยครับ คือแบบพวกเราอ่ะไม่ได้มีเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีเลย พวกเราคือเล่นตามภาษาวัยของตัวเองเลย ขี่มอเตอร์ไซค์บ้างอ่านหนังสือการ์ตูนบ้าง หรือไม่ก็แอบขโมยหนังสือการ์ตูนบ้างอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็ เป็นสิ่งที่ ใหม่มากสำหรับพวกเรานะ ที่พวกเรายังไม่เคยผ่านนะครับ ก็รู้สึกดีครับ
ครับแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนก็ดูเหมือนจะสนิทกลายเป็นแก๊งใหม่กันเลยใช่ป่ะเพราะมันใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะพอสมควรนะ
ใช่ครับ
หรือเปล่ายังมองได้
สนุก
โอเควัดนะครับเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมคิดว่ามันคลาสสิกดีครับกับการที่วันวันหนึ่งมันเป็นวันธรรมดาที่มันพิเศษที่เราจะได้เจอกันแล้วก็มานั่งคิดว่าเราควรไปไหนดีเราทำอะไรดีนอกจากการเล่นโทรศัพท์อย่างเช่นแบบเราได้ไปอ่านหนังสือร้านการ์ตูนอาจจะแบบว่าไปแอบอ่าน
อืม
ไปอะไรเงี้ยครับมันทำให้มัน fun ดีมันสนุก
โอเคอ่ะซาร่าคะเรียกเรียกชื่อในเรื่องกันแล้วกันนะ ซาร่าเป็นไงบ้างในเรื่องนี้
ค่ะ ก็ชอบค่ะรู้สึกว่าเออด้วยความที่ว่าตอนเราถ่ายทำใช่ไหมคะเราก็ไม่ค่อยพกโทรศัพท์ติดตัวกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันจะมีโลนึงที่แบบว่าเป็นระหว่างวัดกับแบบบ้านพี่เป้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราจะต้องเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยๆแล้วหนูว่ารู้สึกว่าเออบางทีแบบที่หนูแบบไม่มีโทรศัพท์แล้วแบบต้องเดินไปหาคนนู้นคนนี้มันก็แอบได้ feel เหมือนตอนนั้นเหมือนกันแบบว่าเออเราไม่มีโทรศัพท์เราต้องแบบเดินไปหาเพื่อนอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ารักดีแล้วมันก็แบบว่าถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าเราแบบอยู่กับโทรศัพท์เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเออเดินไปตรงนี้มันเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าเราแบบไม่มีมันก็ไม่ได้เหนื่อยแล้วมันก็สนุกด้วยค่ะก็รู้สึกว่าน่ารักดีค่ะใช่
โอเคก็ชอบกันหมดละมาถึงผิงผิงจะบอกไม่ชอบมันก็ได้นะคะในช่วงนั้นหนูรู้สึกว่าไม่ทันใจเลยค่ะ
เพราะเพื่อนพูดไปหมดแล้ว
<laughs> ทุกคนชอบกันหมดเลยมันดูคลาสสิกดี
ใช่ แต่จริงๆหนูก็เหมือนทุกคนหนูชอบหนูชอบแบบยุคนั้นค่ะเพราะว่าเหมือน แบบอย่างญาติญาติหนูค่ะขอบคุณป้าอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนอะแบบเวลาเขาจะจีบกันอะเขามันไม่เหมือนสมัยนี้อะค่ะมันเหมือนแบบว่า เขาต้องไปแบบเขาต้องไปดักเจอแล้วเขาต้องแบบยืนรอหรือว่าแบบเขามันมันไม่ได้แบบเหมือนง่ายๆเหมือนยุคนี้ค่ะเหมือนยุคนี้แบบเหมือนเราก็คุยกันทางแบบโทรศัพท์ใช่ไหมคะแบบอย่างยุคนั้นมันก็รู้สึกว่าทุกคนอยู่กับแบบ ตรงหน้ามากกว่าแบบไม่ได้อยู่
มันออฟไลน์นะเราได้เจอกันจริงๆอืม
ใช่มันแบบ ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ายุคนั้นมันทำให้เหมือนแบบเล่นเล่นอะไรสนุกสนุกเยอะเยอะมากค่ะแบบที่แล้วก็แบบที่เขาที่แบบคุณน้าเล่าให้หนูฟังอะค่ะเออมันดูแบบหนูอยากไปอยู่ยุคนั้นเลยอะแล้วก็มันมีแบบพวกวิดีโอหรือว่าเป็นกล้องดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกแบบ ชอบชอบ
เออแสดงว่าเด็กๆในยุคนี้ก็ยังมีความแบบ nostalgia นะครับย้อนวัยนะมันกลายคือของที่มันผ่านช่วงเวลามามันไม่ได้ดูเก่าแต่มันกลายเป็นดูคลาสสิกนะอ่าโอเค ได้ครับได้พล็อตเรื่อง ดีๆต่อไปนะครับพี่เป้ <laughs> โอเคให้พี่เป้ช่วยพูดโดยรวมสรุปแล้วฝากแล้วกัน